อ่ะ เกลือลงไปเลยครับผมแบบนี้ อืม อืม และข่าตะไคร้ใบมะกรูดขมิ้นหอมกระเทียมพริกลงไป อ่ะน้ำเดือดแล้วพี่น้องปลาลงเลยครับผมบัดนี้ อืมอ่า อืมมะเขือเทศลงไป สิปรุงรสก่อนเลยครับผมบัดนี้เออ อ่ะพอเยซูลงไปบัดนี้ ปลาร้าลงไป ปลาครับผม อ่ะเติมปลาร้าลงไปจังเลยเพื่อความนัวอืม ดอกแคลงครับผมบัดนี้ อืม เน็กลงไปก่อน สุกง่ายอยู่ดอกดอกแค เขาอ้อมก็ได้แต่ต้นพี่น้อง <laughs> นี่ก็หอมอยู่ดอก ไฟมันแมงกินมืดเนี่ยโอ้ย เอ้านี่ก็หอมหอมอยู่ดอกนะ อืมเดี๋ยวใส่ผักแกนขมหน่อยจักหน่อยนี่ ก็สิแซ่บครับผมเนี่ยผักแกนขมบ่ต้องใส่หลายดอกส่ำนี้ก่อน มาได้รสชาติเดี๋ยวแต่หนาไปต้มกินกับแจ่ว ผักชีลาวหอมบัวพี่น้องลงไปเลยแบบนี้ อ่าใกล้สุกแล้วล่ะครับผมแบบนี้ สักพักยกเสิร์ฟครับผม อ่ะเดี๋ยวปิดฝาก่อน <laughs> อืม สิลงไปหยังก็ดอกกระเดียแต่เฮาเช้าก็ได้
อ้าว นี่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง น้ำใสๆร้อนๆนี่ครับผมซดนี่โอ้ลงคอดีคักเลยบาดนี้ ใส่ผักแก่นขมเข้าไปนี่โอ้รสชาติ ขมอ่ำลำแซ่บๆเลยพี่น้องเลย เอาพริกผงโรยครับผมบาดนี้ พร้อมเสิร์ฟครับผมพี่น้อง อ่าครับผมแซ่บๆนำกันครับพี่น้องโอ้ย